เต็มที่เลยเจ้า
โอ้ยเราสั่งภาพซื้อ
ก็สร้างภาพเหรอ
เราไม่ได้เฮ็ดเบี้ยงเลย
อ๋อ
มีแต่มาคิดเฮ็ดน่ะ
แม่นบอก
แมน
คิดโกงสินะ
เออเออเอา
กล้องกันมันบ่ได้กันไทยเองยังจะกอดคืออะไร โอ้ย
คิดคิด
รถรถไถเสร็จเขาถมลงคือจังหันถมใจ
เออเออเอาเลยเอาเลย ตามสบาย
เราจะไปเอาคืนมาได้อ้อมใส่อ้อมครัวอยู่หัน กันแล้วว่าให้ดันลงเลยกันว่า
เจ้าก็บอกให้เจ้า
กันจะหัวหมาเสากันแน่เบิ่งพะเลียวใส่เลี้ยวขวาไม่ให้ทายคุยเพิ่นว่า
เออไปแล้ว
ไปเลย
แล้วก็มองนั่นก็บ่ทายอยู่แล้วเนาะ
ทีมอะไรก็จะทายมันยุ่งกันทามันตลกกันนะ เรียบร้อยแล้วนะคะบ้านป้าไทยบ้าน ป้าดาเนี่ยขนของเข้าแล้วเรียบร้อย
ป้าดาเขาพักเรียบร้อยแล้ว
เขานอนคืนนึงแล้วเมื่อคืน
ไปลังที่
เออ
กำลังคืนหนึ่งเมื่อคืนนี้
อืม
อันนี้ก็เก็บกวาดใช่ไหมป้าไทยบ้าน
ข้างหน้าว่าได้บอลิกกองสาม
แล้วกระสอบปูนเสาอะไรเนี่ยอุ้ยไม้อยู่เยอะ
โอ้
ผมกลัวป้าเลย
กินแล้วชื่นใจ
ปูนนี่คิด
อ๋อต้องซื้อต่อบอกไม่เป็นไรข้างในเสร็จก็พอแล้ว
ปูนแล้วก็ออกมา
แค่ข้างในเสร็จก็เรียบร้อยนะคนก็เดี๋ยว
อันนี้ฝนภาษาดอก
เอายกอันนี้ออกโอ้เรือลายเหนียวเอาไปใช้ประโยชน์บ่เนี่ย
ไปคั่วเขา
กะใส่ขั้วเฮือนขั้วเจ้าดิ
แม่นบอก
เออ
โอ้
อ๋อแล้วขึ้นมาเลย
เขาเห็นแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะลืมเนี่ยเจ้าเอาของผมไปสองมัดพุ่น
เขาเห็นลูกเพิ่นคั่วกันแล้วบ่
<laughs> คอยท่วงกันเลย
เอาตอนไหนวะ
ฮะ
คอยท่วงกันเลยเจ้าเจ้าเอาไปของผมไปสองมัด
ตอนไหน
เอาตอนไหนวะ
นั่นตอนไหนวะท่านว่า
ถ้ามึงถ้ามึงมีกล่องมึงก็มาถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
จะไปเอามาตอนไหน อ่าน
อันนี้ก็ไปเข้าข้างครัวกันอยู่เด้อนี่นะ
จะไปเอาตอนไหน
แอมแอมห้องน้ำเจ้าหันน่ะเชื่อล่าคอยนะหันน่ะ
ตอนแรกกันหมูใจกันหมูจะว่ากันสื่อมาก
จะไปเอาตอนไหน
สื่อมาบ่พ่อ
เบิ้งเบิ้งจะไปเอาตอนไหน
แต่
อ่าน
ก็ยังมาถามตัวมันแอบแล้วๆนะมันแปะซื้อไว้นะ
เดี๋ยวก่อนจะไปลื้อเอาก็ได้สัน
เอามาเอาไปเร็ว เอารถไปจอดมาแล้วก่อน ปวดปวดเข่าเจ้าแล้ว
คนมาพิซซ่าอยากอยากกินข้าวฮ้อนๆมาสั่นวะ
เออ
โอ้ย
เอามายืนบังคนอีกบัด
ไม่ซ้ำ
ว้าว
มาก็ผิดป้าเลยนะ
ไปเจ้าของซอยเพิ่นพุ่นอ่ะ
อ้าวเขาใส่เท่าเมื่อกี้นี่ใส่ต่อเสยว่ะ
บ่เอารถไปเก็บ
ไอ้ปูนปูนชิ ปูนเสือสองสอบไปขึ้นรถเลย เอาเอาไปก่อนแล้วเพราะว่า
มาละเยอะ
เขาจะไม่ทำเด้ปูนสาบพอเด้ เขาจะไว้ใส่ปูนทำ
เอาไปใส่ ไปใส่ไปใส่บ้านหรอปะ
ไม่ถ้าเอาไว้นั่นแกพักไม่ได้เด้ต้องเอาออกมา
อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่บ่แม่นปูนฉาบเป็นปูนก้อนนี่ เจ้าไปเทปูติ่งเสาเฮือนเจ้าเอ้ยเสาขั้วเจ้า
เออเฮ็ดลิ้นไปเฮ็ดลิ้นไป
ไปเฮ็ดลิ้นเสาขั้วเจ้าตัวนี้
เออ
ปูนก้อนปูนตาปูน
ขึ้นรถเลยไหมอ่ะ
สอบนั่นน่ะ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถ
คือบรรยากาศแบบว่า
ไม่กี่มัดแปดมัด
ลมพัดดีขนาดเลยไหม
เจ็ดแปดเก้า
โอ้ ลมพัดเย็นสบายเลย
เก้ามัด
แสดงว่าอาหารบ้านถูกทางนะเนี่ยอาหารแบบนี้เรานั่งหลังบ้านนี่รับลมเย็นสบาย
เก้าสี่เท่าไหร่ เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหก
สบาย
สามพันหกร้อยบาท
ลมพัดใบข้าววิววิว
สามพันหกร้อย
มันต้องวิววิวเนี่ย
มีเจ้าสามพันหกร้อย
วิวก็คือ ใบมันพัด
หารสองคนละพันเท่าไหร่พันแปด
ปลิวปลิว ลมโชยวิววิว
น้ำมันแตก ถ้าไม่ได้ใช้นะ
ยอดเลยอ่ะว่าอากาศดีมากเลยแค้นไปนอนรับไปด้วยเนี่ย
เอาพี่แอน
ครับผม
นั่งบังกล้องผมด้วยครับ
เอ้า อุ้ยโทษทีครับผม
โอ้
โอ้ยผมเห็นครับผม
เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้กับจิ๊กโก
เมื่อเมื่อกี้ที่โกบังตอนนี้พี่แอนนั่งเต็มเลย
ขอโทษนะครับ ไม่รู้เลยครับว่ามีกล้องตั้งอยู่ เออ
โอ้ยนี่คุณถามเลย
เวรกรรมของมันน่ะนะไม่พยายามให้นั่นหรอก
มา
บังตลอด
เอาอ่ะ
เอาไปไทยมานะ
ถ่ายเพื่อนได้เอา
แก้แก้ขีดไทยโทษ
เออ เอา นี่
เพราะว่ายังจะต้องได้ฉาบอีกอยู่ปูน เอาไว้ที่ก็ได้ ฝนตกนี่ว่า
หาอะไรมาคุ้มเหรอ
เออเออ หาผ้ามาคลุมเนี่ย
นี่ไงแผ่นเนี่ยแผ่นที่วางข้างบนแล้วติดบล็อกทับไว้ แผ่น ยิบซ้ำ
ถุงขยะมาคลุม ฝนจะได้ไม่
ถุงดำมาคุมไว้ก็ได้
ถุงถุงดำคลุมแล้วเป็นเรื่องเปล่า
เอาเอาอิทบล็อกมา
เออ
เนี่ยพี่
ครับ
อิทบล็อก อิทบล็อกวางทับนี่ไว้
อืม
เอาบัตรนี้ปล่อยแล้วทำความสะอาดเองตัวบัตรนี้ลุง
จ้าจ้าไปทำเองจ้า
เออ ทำไมกล้องชิดมัน ภาพดีเนาะ แต่ดูหน้ากระจกไม่น่าเลย โอ้โห เละตุ้มเป๊ะหมด
ขอบคุณครับ
ภาพมันดีเนาะ เออ
แต่หน้าจอมันแตกไปถามเขาแล้วหกพัน
ปาด
เดี๋ยวผมซื้อใหม่ เปลี่ยนหน้าจอหกพันเดี๋ยวซื้อใหม่ แต่ยังไม่มีตังค์ เก็บตังค์ไว้ให้ลูกสาวก่อนเดี๋ยวลูกสาวมาแล้ว
เออ เอ้ย จะมาแล้วพ่อมาแล้ว
กลางเดือนหน้า
ปิดเทอมแล้วเนี่ย
ใช่เอ้ยยังน้องอ้อยังไม่ปิดเนาะ
ไปรับตอนไหน ไปรับตอนไหน
น้องอ้อสอบสี่ห้าหก
ไปห้องก่อนเลย
น้องอ้อสอบสี่ห้าหก นี่ครับผมเสร็จแล้วเด้บ้านเพิ่น เสร็จหมดแล้วนะครับผมนะ เออเออเออโอ้ลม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  เอ้ยยังไม่หมดเลยอีกนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร พักพักได้นอนได้ เจ้าเลาะไปไซเอกบาทที่เนี่ย <laughs> นะครับผมส่วนบ้านป้าดาด้านหน้านี่ก็เรียบร้อยเรียบร้อย นั่นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ยางนี้ฝน
ฮะจะไปหากินอย่างน้ำข้าวเจ้ามา
เออเจ้าขีดขั้นตำแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ
หมาอะไร
้
แต่ก็เลยเศร้าถ่ายคลิป
<laughs> สร้างบ่กัด
หมาสองตัวเฮา
สร้างบ่กัดเพิ่นเนาะ
เออ เอาแซลมอนตำเอาปุ่นบอกโอ้ไปไหนก็หอมมันบ้าแตกงานเลยวะ ขอโทษเนาะ
ปัจจุมาละมา
เออเอา
เออสัญญาณเนี่ยนะมาทางคุณป้าเพื่อจะนั่ง
ไม่กำลังกำลังดูว่าจะเข้าทางไหน
ยังยองยังแงกอยู่
โอ้ย
ได้ แซ่บ
อู้หู
ไม่ไรเลย
ก๋วยเตี๋ยวกบมันยังกินได้ดอก
เอากินมือแซลมอนแซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บหลาย
เก็บแน่นอนอยู่แล้ว กินโดน
อือหือ
มันยังไง
ได้เฮ็ดคือบริกินเลยนะ
อืม
เอาอื้อหืออาหารอื้อหืออะไรกินข้าวเนี่ยบ่อยู่ๆเงียบๆจะเป็นยังไงนี่
เออเอามาเดี๋ยว่
แซ บ
วงมีบีเอฟซีถามมาว่า อันนี้ขั้วกลางออกทุบแล้วออกเนี่ยมีขั้วกลางอีกบ่ว่าท่านว่า
Hi no
บ่มีนอบ่
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี บ้านใครบ้านมัน
แมน
อยากกินยังให้กินเอง
เนียน
แมน
โอ้ได้การขนาดแบบบานนี่ว่ะ
มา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 
เออ
ต่อไปจะได้กินเงื่อนข่อยแล้วบานนี่
โอ้ตำซั่ว
เออ
เอฟ ซี เศร้าว่าข่อยขี้ข้านแล้วบาน
จะมีขั้วหรอบ่
นะ
จะมีขั้วหรอบ่
ขั้วในฝัน
คุณได้ฟังแล้วเจ้ากติฝันเอาตัวบัดเนี่ย
ขั้วในฝัน
จ้า
<laughs> จ้าเด้อ
ข้าวป๋อง
ว่าขาเป็นไงก็กินแบบ
ผัดปลากระป๋อง
ลูกปลา
อ๋อ
กะเพราป่ะครับ ใช่ กะเพราปลากระป๋องใส่ใบกะเพรา
ผัดกะเพราบากกระป๋อง
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากเลย
อืม
นี่แหละประยุกต์ผัด
เพิ่งเคยกินครั้งแรก
โอ้
เขากินอย่างนี้แหละ
อยู่ญี่ปุ่นบ่ได้กินวะ
ปลากระป๋อง
ผัดกะเพราปลากระป๋องอะไรนะ
ไม่เคยกิน
โอ
เคยกิ้นป่ะล่ะ
บ่ายสองครึ่งนะ
เออ
อืมเห็นไหมชิมดูยัง
ตำกระเทียมตำอะไรใส่เหมือนกับผัดเลยแหละ
ผัดเหมือนผัดกะเพราเลย
มน
แต่เอาปลาป๋องลง
ไม่พี่ใช่เดี๋ยวขนาด
นี่เยอะ เป็นม่านหรือปลานี่
ซั่วตำซั่ว
อ๋อ โอ้ยางแซ่บ
ไม่การ
บอยสิบ่แซ่บท้องว่าบัน
ตำขนมจีนแบบนี้โอ
อืมบ่บ่
ผมขอผมข้อออกอันนี้ให้ให้
ปลาร้าตัวภาษาแบบนี้
เนี่ยมามันนี่นะ
ปลาร้าภาษา
ไปกรีดยางมาเมื่อกี้นี่
ไอ้พัน เจ้าเหมือนอยู่ตรงกลางเลยประมาณ
เออ
อืมผมเป็นจังไรบุ
เออ
เราว่าบางๆบางๆกันมาเล่นน้ำเด้อเราว่า
เจ้าเจ้าเจ้านี่ต้องกันบักฟ้าได้เจ้า <laughs> เจ้านั่งอยู่ตรงกลางเลยเจ้าต้องกันบักฟ้าได้
กลางกลางระหว่าง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ